ผู้หญิงคนนี้ที่โรงเรียนดื้อไม่ใช่แค่รังแกเพื่อนไม่เห็นครู
ฉัน
เพียงเพราะพ่อของเธอเป็นนักเลง ครูไม่ต้องการทาร้ายร่างกายของเธอเพียงแค่ปิดตาข้างเธอรังแกคุณบนหลังคาในวันนั้น
ดังนั้น เปิดตาข้างหนึ่ง
เธอผลักคุณไปที่เสาเหล็กเพื่อนกระแทกหัวกับเลือดไหลตรงจุด
เสา
แต่เธอไม่รู้ว่าพ่อของคุณ ฉันแค่ถูกรังแกน่ากลัวแค่ไหน
มัน
เพื่อนของฉันชื่อจีนา พ่อของเธอคือฮยอน มันเรียกว่าคอบลิน การมีอยู่ของคอบลินในแวดวงแก๊ง ของรูปแบบต้องห้าม คุณน่ากลัวกว่าหัวหน้านักเลงเชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาไม่สามารถท้าได้ในแก๊งพลังของก้ออบลินน่ากลัว
เชี่ยว สิ่งที่หา พอ
มักจะทำลายทั้งกลุ่มเพียงลำพัง ดังนั้นแค่คนในแก๊งพวกอันธพาลได้ยินชื่อของพวกเขาทั้งหมดรู้สึกตัวตนของก้ออบลินยังลึกลับมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับคุณในโลกนี้แม้แต่ตำรวจก็ได้ยินชื่อเท่านั้นไม่เคยเห็นคุณ
ขอ คุณ กลัว แม้ ฉัน
ก้ออบลินเป็นนักฆ่าอันดับต้นนของแก๊งเกาหลีเหนือแก๊งจางเหนือต้องเคารพคุณด้วยชุงมิงซึ่งอยู่ในแก๊งเดียวกับก้ออบลินเป็นลัทธิที่ฉันจะเป็นคนอย่างคุณได้เช่นกันแก๊งของเบคจอนจับสายลับตำรวจได้
แม้แต่เจ้านาย ฉันหวังว่ายิ่งใหญ่ วันนั้น
เจ้านายบอกจีมินให้ฆ่าชายคนนั้นเอง การฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอาชญากล้าแสดง
จีมินไม่เคยกรรม
เจ้านายโกรธและดูเขาว่าเป็นผู้ถูกขับในขณะนี้ก็อบลินคว้ามีดอย่างรวดเร็ว
ไล่
ใช้ชีวิตของสัตว์รู้ทันทีนี้ทำให้จีมินประหลาดใจ
ฉาก ในที่สุด
เขายังตระหนักว่าเขาและก็อบลินอยู่ไกลกันแม้ว่าคอบลินเลือดเย็นโดยบังเอิญ
ที่กัน
แต่เมื่อเผชิญกับภรรยาและลูกกของฉัน
คุณยิ้มอยู่เสมอ
แต่เวลาเช่นนั้นภรรยาของคุณรังเกียจอยู่เสมอสามีของฉันเต็มไปด้วยเลือดเสมอ
ภรร มือ
คุณไม่ต้องการใช้ชีวิตทั้งชีวิตด้วยความกลัว วันรุ่งขึ้นจางมินมาพบเจ้านายกรุณาสมัครขอเสนองาน
ครั้ง
ลูกสาวของเขาอยู่ในโรงพยาบาลต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วน
ฉัน
เจ้านายยังพยายามฆ่าไก่และทำให้ลิงกลัวว่าชื่อเสียงของก้ออบลินในรัฐจะต้องยิ่งใหญ่ตำแหน่งของเขากำลังสั่นคลอน
แม้ว่า เกินไป
ดังนั้นเขาจึงทำให้จองมินไปฆ่าใครสักคนคนนี้เป็นเจ้านายของก้ออบลูกสาวของจองมินไม่มีทางเลือกแต่เขาไม่ได้ต่อสู้กับก้ออบฉันจะเอาชนะปรมาจารย์ของก้ออบลินได้อย่างไรถูกทุบตีครั้งแรก
ผู้ชาย ลิน ลิน จองมิน
ทุกการเคลื่อนไหวได้รับการจัดการโดยสัตว์คู่ต่อสู้ที่อ่อนแอเช่นก้ออบลินดูถูกเล็กน้อย
เผชิญกับลู เจ้านายของ ผลที่ได้คือจุงกาด
มินจับโอกาสโจมตีและฆ่าทันที หลังจากงานเสร็จไปหาเจ้านายเพื่อขอรางวัล
มิน
แต่สัตว์ลูกเลื่อนตกลงที่จะจ่ายโบนัสเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไปหาเจ้านายเพื่อคุย
มินไป
แต่เขาตบจางมินทันที มินแทงลอยฟ้าขาคงที่ขาขึ้นมือของคุณกับสัตว์ในที่สุดนัดเดียวก็ฆ่าสัตว์ลูรอจนกว่ากอบลินจะมาถึงเจ้านายกำลังจะตายเสียดายที่ตามเบาะแสของสายลับ
ลด ลู น่า ตำรวจตอนนี้
ฉันมาที่นี่เพื่อดูฉากต่อหน้าพวกเขาคิดว่าก็อบลินเป็นฆาตกร
แน่นอนฉัน ฉันไม่ได้อธิบายอะไรเลย
อาศัยอยู่ในสลัมหลายสิ่งที่ฉันไม่ต้องการทาได้
มี ฉันไม่อยากไปต่อ
อยู่บนถนนสายนี้มานานแล้ว ฉันรู้ว่าไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะมีวันนี้ คอบลินถูกตัดสินจำคุกแปดปี สองปีต่อมาภรรยาของเขาพาเขาออกจากใบหน้าของเขาของคุณมีพ่ออาชญากรจองมิน
คุณไม่ต้องการให้ลูกสาว ใครฆ่า
นักฆ่า ซี เอ ผู้ยิ่งใหญ่เข้ามานักเลงคนใหม่
เพื่อเป็นแทนที่เขา
ซี เอ เขานำทีโอไปอบกฆ่าคนพื้นที่พลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหัวหน้านักเลงที่มีชื่อเสียงตาแปดปีต่อคอบลินที่ทำให้พวกอันธพาลฉันได้ยินชื่อกลัวก็ออกจากแต่ตอนนี้คุณแตกต่าง
ปล้น กลายเป็นหัว กระพริบ มา ในที่สุด แต่คุก
ฉันแค่อยากจะเป็นคนดีใช้ชีวิตของคนธรรมดาฉันคิดถึงภรรยาและลูกกของฉันทุกนั้นฉันจึงไปหาตำรวจคุณคือกัปตันชอยฉันหวังว่าคุณจะช่วยฉันนายชอยไม่ไว้วางใจคนอย่างก็อบพวกเขาสามารถเปลี่ยนกฎได้จริงๆเขาดึงไฟออกมาช่วยตำรวจจัดการกับโยมิน
ใช้ ดังคืน คนที่จับ ฉัน แต่ได้ ลิน จริงๆแล้ว ช่วย
ถูกปฏิเสธโดยก็อบลินกระทั่งนายโชโทรศัพท์ของเพื่อนร่วมงานบอกว่าก็อบลิน
จน ได้รับ ถูกทุบตีอย่าง
รุนแรงโดยคนเมาจนใบหน้าของคุณฟกช้ำคุณเปลี่ยนไปจริงๆเพราะถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นปีที่แล้วขี้เมาต้องถูกหั่นเป็นแปดวันรุ่งขึ้นนายโชได้ริเริ่มที่จะพบครอบครัวคุณก็อบลินไปหาช่างทำผมของอดีตภรรยาในภรรยาและลูกสาวของฉันมาหลายปีไม่ได้ที่จะร้องไห้ช่วงแปดปีที่ผ่านมาภรรยาของฉันเลี้ยงดูลูกชายของเธอคนเดียวตอนนี้คนเมากำลังพยายามรังแกลูกสาวของเขาอบลินมาถึงทันทีโชคดีที่ภรรยาของเขาหยุดเขาทันเวลาตอนนี้แม้ว่าคุณจะล้างโซดรอดแล้วแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นสามารถทำได้
ตอนนี้นายโชเชื่อว่า เพราะ แปด เกียร์ขี้ ชิ้น ให้ที่อยู่ของกับก็อบลิน ฉันเห็นคืนนั้น ฉันอดแล้ว ใน และคุณไม่สามารถทำงานของคุณได้ ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ สัมผัสคนที่คุณรัก
จีน่าฉลาดมากเธอดูความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับก็อบลินมันไม่ง่ายเลยฉันแค่บอกพวกเขาว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกัน
แต่ เพื่อแสดงความขอบคุณ
จีน่ายืนกรานที่จะเชิญก็อบลินไปทานอาหารบางทีก็อบลินกำลังไล่ล่าแม่ของพวกเขาเธอจึงต้องการทำงานกับคุณฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันเพิ่งกลับถึงบ้านในเวลากลางคืนว่าอย่าไปหาลูกสาวของฉันอีกจีน่ารู้ว่าเธอมีพ่อแบบนั้นวันรุ่งขึ้นก็อบลินซื้อของขวัญเพื่อบอกลาลูกสาวของพวกเขาเลยว่าคุณไม่ได้สังเกตว่าคุณถูกรถชนขอโทษศัตรูอย่างต่อเนื่องสำหรับการชดเชยเปลี่ยนนามบัตรฉันไม่ได้คาดหวังว่าศัตรูจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของจางมิน
เพราะเธอเย็น ดังนั้น แม่ของจีน่าโทรหาฉันบอกฉันว่า เพราะคุณไม่ต้องการ ฉันไม่อยากจะเชื่อ ก็อบลิน ต่อมาทั้งสองแลก เมื่อจองมินเห็นนามบัตรของก็อบลิน
เขากลัวตายเขาเป็นคนที่รู้ดีที่สุดน่ากลัวแค่ไหนก็อบลินเริ่มรับโทษและเข้าคุกแทนจองมินดังนั้นเขาจึงสงสัยว่าก็อบลินจะกลับมาแก้แค้นเขาต้องอยู่ในเงามืดของก็อบลินแปดปีต่อมามินยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับก็อบลินแม้กระทั่งถึงจุดประสาทหลอนดังนั้นจุงมินสั่งให้รุ่นน้องติดตามก็อบลินยี่สิบสี่จากยี่สิบสี่อบลินล้างการ์ดดาบจอริงริงในด้านของจีน่าฉันเห็นเธอถือของขวัญของก็อบปล่อยสายฟ้าทันทีเป็นครั้งแรกที่จีน่าต่อสู้กับแม่ของเธอพูดกับแม่ของเธอว่าแม้ว่าเธอจะอยู่กับคุณเธอยังรู้สึกกลัวและไม่ปลอดภัยกับก็อบลินเธอรู้สึกปลอดภัยมากอีกจีน่าไม่เข้าใจทำไมคุณถึงคิดในพันวิธีที่จะหยุดตัวเองที่นี่อาจเป็นการเชื่อมต่อระหว่างเลือดกับลำไส้ฉันคุณสามารถยอมรับได้แม่ของเจนน่ามาดูก็อบลินเพื่อตัดผมคุณทำให้กอบลินสัญญากับว่าคุณจะเผชิญอะไรในภายหลังคุณไม่สามารถปล่อยให้ลูกสาวของคุณหวังก็อบลินตกลงด้วยความยินดีแม้ว่าคุณจะตัดสินใจออกจากแต่ที่ไหนมีคนที่นั่นคือยิปซีในไม่ช้าก็มีคนมายุ่งกับฉันจางหมิงส่งผู้ใต้บังคับบัญชาไปดูก็สงสัยในตำนานมากฮีโร่ของก็อบลินจะยุ่งกับคุณด้วยตัวเองฉันเพิ่งต่อยก็อบลิน
ก็อบลิน ดัง เอ็กซ์ตร้ามาถึงแปดปีที่แล้ว จอง แม่ ดูว่าพวกก็ แต่หรือไม่ ปลดลิน นี่ เธอเธอ คุณ แต่ ครั้ง บาง หากคุณต้องการ ไม่ว่าคุณ คุณหลัง ก็ แม้ แกง ที่ แต่ผู้ใต้บังคับบัญชา ที่จะ
ก็อบลินไม่ได้และเขายังคงขึ้นและลงก็อบลินพยายามอดทนเพื่อครอบครัวบอกให้โชจองมินรู้หลังจากกลับไปหาผู้ใต้บังคับบัญชาถึงจุดปราบการต่อสู้อับอายขายหน้าอย่างนั้นก็อบลินยังไม่ทำใช่จากการทำคิดว่าก็อบลินถอนตัวจากแก๊งจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกสาวของจีมินอยู่ที่นี่ก็อบลินได้ต่อสู้ที่โรงเรียนลูกสาวของจีมินได้รับการปรนเปรอที่โรงเรียนมาตั้งแต่แกเพื่อนบ่อยเจนน่าไม่รับการกระทำนี้ควรหยุด
ต่อสู้กับ จองมินกลัวตาย ไม่ใช่ จีมินคิด ฉันไม่ และลูกสาวของ ลูก รังแกเด็ก
เป็นผลให้เขาผลักหัวของเขากับคอลัมฉีกหัวของเขาเลือดออกจองมินรีบทำความสะอาดที่เกิดเหตุทันทีอื่นเขาใช้ลูกสาวของครูเพื่อข่มขู่เธอปากและขู่ให้ผู้อื่นเปลี่ยนคันธนูของบอกเจนน่าให้เล่นกับเพื่อนนนของเธอและเผลอตีหัวเธอไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้เช่นกันผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคือการสร้างสันติภาพให้กับศัตรู
ฉันรู้ว่าผู้หญิงท้าให้เกิดปัญหา ก่อน ปิด คุณ ตำรวจไม่ ผล จ่ายเงินเล็กน้อยเพื่อท้าให้เสร็จ
ในที่สุดเพื่อนที่ถูกรังแกก็มาพบก็อบลินอย่างกล้าหาญ
บอกความจริงทั้งหมด
กับฉันหลังจากรู้เรื่องราวอบลินไปพบครูทันทีแต่ด้วยความกลัวนั้นครูที่ซ่อนจึงไม่ได้พูดถึงมันไปถามลูกสาวจองมินด้วยตนเองเท่านั้นไม่มีความประสงค์ที่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของจองมินเห็นสิ่งจองมินได้รับโทรศัพท์รายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาให้ไปโรงเรียนและหาลูกชายของเขาจองมินช่วยไม่ได้ในที่สุดเขาตัดสินใจที่จะต่อสู้เขาสั่งให้คนไปโรงพยาบาลภรรยาและลูกสาวของก้ออบลินไปฉันยังทำวิดีโอพิเศษสำหรับก้ออบว่าครอบครัวของคุณเป็นขีดจำกัดสุดท้ายของคุณเพราะพวกเขาอบลินสามารถใช้อาวุธที่มีอำนาจทำลายล้างสูงได้อย่างไม่ลังเลตายก็ดวงตาของเขาแหลมคมและเขาก็รีบเข้าไปในฝูงของเด็ก
หลัง ก็ ดัง ก็อบลิน ฉัน ฉันไม่ดี เร็วมากอ บอกก็อบลินหา คราวนี้จ กับก็อบลิน พา ฉัน มองลิน ที่ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้สัมผัสเขา ในที่สุดเทพเจ้าแห่งความ กลับมา พวงชน
ไม่มีใครสามารถทนต่อการระเบิดในเวลาน้อยกว่าสิบวินาทีโถงทางเดินทั้งหมดมีเลือดออกในแม่น้ำหนึ่งแอมไม้ได้รับข้อความรีบพาเจน่าไปที่อื่นเตรียมต้อนรับความโกรธของก้ออบลินก้ออบลินโจมตีโดยตรงในถ้ำของเขาหลังจากฆ่ายามบางคนก็อบลินยังลักพาตัวลูกสาวของหยางมิง
ใน คุณฆ่าคนทั้งหมดที่นั่นศูนย์ถึง ยางหมิง เตรียม แล้วเขาก็เรียกโชยางหมิง
บอกหยางมิงถ้าคุณทำร้ายลูกสาวของคุณอย่าคาดหวังว่าลูกสาวของหยางมิงจะอยู่รอดลินตัดสินใจเลี้ยวไปที่ชายก็คือกระสุนที่บังคับให้คุณกลับมาคือก็ออกมาระบายความโกรธทั้งหมดของฉันกันเถอะจากนั้นคุณสองคนไปนัดพบเพื่อต่อสู้บนหลังคาส่งเฉพาะกลุ่มรุ่นน้องเขาไม่กล้ามาที่นี่ด้วยตนเองนั่นไม่เพียงพอสำหรับก็อบลินที่จะฆ่า
คุณ ก็อบ แต่ความจริงฝั่ง หากคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่จางหมิงส่ง เขานั้น แต่
ในทันทีเด็กชายทุกคนถูกฆ่าตายแขนขวาของจองมินคุณสามารถไปต่อสู้ด้วยตนเองเท่านั้น
หน้าก็อบลิน
เขาสามารถจัดการได้เพียงสิบวินาทีโดยก็อบลินก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาบอกตำแหน่งของจองมินไปที่นั่นทันทีฉันสัญญากับภรรยาว่าจะไม่ทำให้ลูกสาวเจ็ดคนบ้านเกิดของแก๊งบิ๊กจุงนอกจากนี้ยังเป็นที่ที่คุณสองคนเริ่มต้นโทรหาฉันนี้พวกเขากำลังชี้อาวุธใส่กันพบกับจางบินฉันถามเขาว่าลูกสาวของเขาอยู่ที่ไหนพวกอันธพาลหน้าเกียร์มาสร้างปัญหาคราวนี้ก็อบลินไม่ได้ถือผู้ใต้บังคับบัญชาสองคนถืออาวุธโจมตีกอบลินอย่างเมามัน
แก้ที ก็อบลิน นี่คือ ปีนั้นพวกเขา ตอน เมื่อฉันได้พบ ในขณะที่คุณกำลังพูด
คุณขโมยส่วนผสมดึงมีดของครูออกมาแล้วฟันทิ้งไว้
เขา แกชื่อ
จากนั้นหันหลังกลับและส่งอีกคนกลับสู่สวรรค์ข้างเขากลัวมากเขาเชื่อในตำนานของก้ออบลินแต่การฆ่าก้ออบลินอย่างต่อเนื่องหมดแรงเมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาต่อสู้กับก้ออบกล้าที่จะแทงก้ออบลินนั้นเตะคุณแล้วรีบไปที่ถัดไปอบลินไม่ใช่แบบที่คุณถือมีดแทงอันธพาลไปสวรรค์
อันธพาลขัง อันธพาลดึงความปลิน จาก แต่ก็อบ
จองมินอยู่ข้างนอกเพื่อตามหาลูกสาวของเธอเขาเห็นว่าไม่มีแออยู่ในรถเขาก็กลับเขาบ้าไปแล้วที่โจมตีกอบลินเขาถามว่าก็อบลินพาลูกสาวไปที่ไหนคุณทั้งคู่ต่อสู้เพื่อฉันว่าพวกก็อบลินไม่ได้ประนีประนอมฝ่ายตีกันตายแต่ทุกมือลง
เมื่อ มา แน่นอน ทั้งสองก่อน
เหมือนอย่างนั้นพ่อสองคนต่อสู้ไปมาจนกว่าพวกเขาจะหมดแรง
นั้น ผู้คนเต็มไปด้วยบาดเพน
จางหมิงคุกเข่าบนพื้นขอทานก็อบลินของฉันกลับมาเขาไม่รู้ว่าก็อบลินขอให้คุณพาลูกสาวของจางหมิงกลับมาลูกสาวของก็อบลินคือเจเลมีห้องถัดไปในที่สุดลูกสาวของก็อบลินก็ยิ้มให้ลูกของคุณเจ็ดความภรรยาของเขาพาตำรวจมาที่นี่อย่างรวดเร็วแต่พาลูกสาวของเขาลงไปในสเลือดไม่สามารถลุกขึ้นได้อีกคือเรื่องราวทั้งหมดของภาพยนตร์คอบลินคุณดูหนังเรื่องนี้หรือไม่ถ้ามันดูดีแสดงความคิดเห็นหมายเลขหนึ่งความคิดเห็นที่สองคุณสำหรับความสนใจของคุณติดตามดีและพบคุณในภายหลัง
ให้ลูกสาว แต่ ฉัน ว่า ซ่อนอยู่ในห้อง คุณไม่ หวัง ไปโรงพยาบาลก็อบลินที่ตกลงไป นี่ นี่เป็นเรื่องปกติหนึ่ง ขอบ สวัสดี